คลิปนี้นะคะจะเป็นหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆพี่เป็นคลิปสั้นๆนะคลิปสั้นๆนะคะเนาะแต่เมื่อกี้นาคอัดไปแล้วนะคะคลิปมันยาวมันจะโหลดยากนะคะนาคก็เลยอัดใหม่นะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะเพื่อนๆพี่เอาแบบสั้นๆนะคะ ประมาณ3นาทีนะคะเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ก็คือมันโหลดยากเหลือเกินนะคะ เพราะว่ามันยาวเกินมันตั้ง10กว่านาทีนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะพี่อ่ะเอาแบบง่ายๆอันนี้คือของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ เลขหลักตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามาคั่วกันได้นะคะ เพื่อนพี่มาแล้วนะคะ อันนี้52อ่ะ ดูงวดใหม่ งวดใหม่หน้าก็จัดแจงมาให้ครบสูตรเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ อันนี้นะคะหน้าก็เอาหลักเลขตรงนี้มาคั่วกันให้อย่างนี้นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ชอบแบบไหนก็คือลองจับดู อันนี้ที่นาควงไว้นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ <laughs> มันเป็นคลิปที่10กว่านาทีเนาะนาคตัดออกนะคะ ก็คือไม่เอามันยาวเกิน อันนี้นะคะหลักเลขที่นาคชอบนะคะ หวยลาวนะคะ อันนี้นาคชอบ0ชอบ5นะคะ ชอบ2แล้วก็ชอบ7นะคะ อันนี้คือไม่มีสูตรนะคะ อันนี้คือมันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ พอเวลานาคทำหลักเลขออกมาแล้วคือมันชอบอย่างนี้เนาะ อันนี้นาคก็เลยจับขั้วเลขตรงนี้นะคะ ก็คือเอาออกมาตรงนี้นะคะ นาคชอบ0ชอบ5ชอบ2ชอบ7นะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็วันนี้นะคะเพื่อนๆพี่นาคมีฮานอย มีฮานอยนะคะนอยพิเศษนอยปกตินะคะ ก็คือมาฝากนะคะเนาะแต่มันเป็นการเขาเรียกว่า คือนาคไม่รู้นะคะว่าจะมาหรือไม่มานะคะแต่เดี๋ยวนาคให้ดูของเมื่อวาน นาคให้ดูของเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยนะคะเพื่อนๆที่นาควงไว้เนี่ยคือนาคได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนาคก็ได้นะคะเนาะแต่นาคไม่ได้วง อันนี้ฝันนะ แต่อันนี้ไม่ได้ฝันนะคะ อันนี้เมื่อวานเดี๋ยวนะคะ ของเมื่อวานมันเดี๋ยวนะคะ1 1 4 3 1 4 3 5อ่ะของเมื่อวาน 1435นะคะพี่1435อันนี้นะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้ แต่ คือถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ คือมันจะอยู่แค่ปกติแล้วก็พิเศษนะคะ ส่วน VIP ไม่เกี่ยวนะคะพี่ VIP นี่คือมันต้องตั้งสูตรใหม่นะคะ เพราะว่านี้ไม่ได้คั่ว3นะคะ นี้หน้าคั่ว2นะคะ แล้วก็ของวันนี้เพื่อนๆพี่ดู ของวันนี้อ่ะเห็นไหมเอ่ยอ่ะ เพื่อนๆพี่จะได้ดูแบบชัดๆอ่ะของวันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้น่าจับคั่วกันนะ แล้วก็นอยนะคะเพื่อนพี่นอยของวันนี้ นะคะ นอยของวันนี้คือมันน่าจะไปได้2นอยนะคะพี่นอยพิเศษแล้วก็นอย ปกตินะคะนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินอย VIP นี้ไม่น่าจะไปนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ก็ลอง พิจารณาดูนะคะเนาะอันนี้อ่ะ คลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนๆพี่ เดี๋ยวมันยาวแล้วมันโหลดยากเพราะว่าอันนี้มันก็เย็นละ เนี่ย หวยลาวนะคะนาคชอบ0นะคะเพื่อนๆพี่ชอบ0ชอบ2ชอบ5ชอบ7อันนี้เป็นตัวเลขรอบโลกของนาคนะคะวันนี้เป็นตัวเลขรอบโลกของนาคนะคะที่นาคชอบอ่ะไม่ได้มาจากสูตรไม่ได้มาจากตรงไหนไม่ได้มาอะไรทั้งนั้นนะคะพี่ มันมาจากรอบโลกนะคะมันมาจากตัวเลขรอบโลกที่นาค ใช้ลงหุ้นนะคะ ใช้ลงคะแนนหุ้นนะคะ แล้วเมื่อเช้านะคะ นิเคอิ เช้านะคะนิเคอิเช้านี่ออก160เลขล่าง47นะคะเนาะ คือมันก็เป็นหลักการง่ายๆนะคะพี่เนาะเป็นหลักการง่ายๆที่เอาตัวเลข ไหล เอาตัวเลข คือตัวเลขไหลรอบโลกอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะมันอธิบายไปมันก็ เนาะเพื่อนๆที่พี่สังเกตดู นาคเอาตัวเลขรอบโลกนะคะ คือเป็นตัวเลขที่ชอบ <laughs> ตัวเลขรอบโลกเป็นตัวเลขที่ชอบนะคะเนาะ วันนี้นะคะเพื่อนพี่หวยลาวอ่ะ หวยลาวนาคชอบ5นะนอกชอบ5ชอบ2ชอบ7ชอบ0แต่ถามว่าตัวเลขตรงเนี้ยคือมันชอบทั้งหมดแหละแต่ทีนี้ว่าน่าจะชอบตรงนี้อันนี้เยอะ กับอันนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ เนี่ยที่หน้ากวงไว้แค่นั้นแหละอ่ะ เนาะก็ประมาณนี้นะกันนะคะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วมันจะโหลดยาก ใครที่ชอบนอกเหนือจากที่หน้าก็ คัดเอาค่ะเพื่อนๆพี่ ชอบหลักไหนก็ว่ากันไปเลย แต่นาคว่านะคะมัน ไม่รู้นะแต่นาคคิดว่ามันก็น่าจะมาอยู่นะคะล็อกในน่าจะมีนะคะพี่ลองดูงวดที่แล้วก็ยังมีเลย เนาะงวดที่แล้วมันก็ยังออกล็อกในนะคะงวดนี้ก็ต้องมา1ชุดนะคะแต่นาคไม่รู้ว่าเป็นชุดไหนนะคะ แต่ที่นาคชอบก็คือชอบหลัก0หลัก5หลัก2หลัก7นะคะใครชอบนอกเหนือจากนี้ก็คือคัดเอานะคะเพื่อนๆพี่เนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ